รสแมนแล้วเราก็ทำโทรศัพท์ตัวเองแตก ฉันเพิ่งซื้อได้2 เดือน เธอดูแตกยับเลย เลย อ่ะไม่ได้ยังไม่ให้ขึ้น มันแกล้งฉันหรือเปล่า เย็น แล้ว ไม่อยู่ไม่อยู่ มาซื้อของเดี๋ยวเราขอทำเชลสูงมาก แต่จะเอาไม่ถึงอะ
Bumblefammy.
หน้าเหี่ยวมาก สวัสดีตอนเช้าจากไฮเดลเบิร์กนะคะ กินมาม่า แก ฉันหิวมาก ตอนนี้11 โมงแล้ว แฟนให้มาแต่งตัว ไปข้างนอก ฉันให้เห็นแค่ตาพอ ตาก็ไม่ไหวละ น้ำไม่ต้องเยอะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ กลับมาแล้วค่อยมากินอีมาม่านี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราทำการออกจาก Airbnb แล้วจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต มันให้ฉันใส่กระโปรง มันบอกสวยๆ ร้อนมาก ดูพระอาทิตย์ เออ ไป ขึ้นรถกัน อ้าว ไม่ได้ ยังไม่ให้ขึ้น วันนี้จะไป โอ้ มันแกล้งฉันหรือเปล่า เวน หนาว เออ ไป ขึ้นรถกัน โอ้โห รกมากเลยรถ ฮัลโหลมาเฮียวายุ ขึ้นรถก่อนมามิ ฮะ
Oh, backside open.
ฮัลโหล ทำหน้างง อะไรมามิ อะไรมามิ
Jacket, baby jacket.
เออ
Ja, und ich bleibe dort mit Mütze, ja?
Ja. Weil Daniel ist ja jetzt auch dein Bundesbruder.
Ja. Und er kennt das, er ist mein Wurst für diese Zeit, ja?
Genau.
Du hast ihn erzählt.
Ja. And babe, if you go straight here, it's hospital for you.
For me เหรอ
Your head. Somebody came and
2 hours later.
แกแล้วคือหลังจากฉันไปก็คือไม่มีกระจิกกระใจถ่ายโรสแมนแล้วเราก็ทำโทรศัพท์ตัวเองแตก
เพราะ
ฉันเพิ่งซื้อได้2 เดือน เธอดูแตกยับเลย เลิศปะ สัวค่ะจริงอ่ะ หลุดมืออ่ะ หลุดมือแล้วแตกเลย อันนี้ผู้ช่วยเชฟมันนั่งรอดู อยากกิน Korea barbecue ก็เลยได้เอาหมูสะเต๊ะมาย่างค่ะ ย่างกับกระทะ แต่น้ำข้างในออกมาเยอะมากเลยหมูแช่น้ำปะคะ เราจะกินกับผักคอส อุ้ยอะไรเนี่ย มันล้างใหม่ละ
3 days later.
จะออกไปข้างนอกกันแล้ว ฮัลโหล daddy มารับแล้ว daddy มารับไปข้างนอก ไปซื้อแพมเพิร์สเพราะว่าลืมแพมเพิร์สลูก นะ มามี่ลืมแพมเพิร์สหนูได้ไง ไปกันเลย บ๊ายบาย เข้ามาในเมือง ไฮเดลเบิร์กไป DM นะคะ ไป change แพมเพิร์ส change แพมเพิร์สฟรี เพราะว่า ให้อะไรนะ สวนตูดลูกลุงไม่ยอมอึ ตอนนี้ก็แพมเพิร์สหมด รอลูกปูปู
ข้ามเสียงหอบของดิฉันไปนะคะ ฉันยังไม่ชินกับพื้นที่ลาดชันแบบนี้ค่ะ เหนื่อยค่ะ
โอ้ ใส่แว่นนะ ใส่แว่นนะ แกนอดนะ <laughs> แกดูลูกฉันสิ so cool ขนาดไหน ว่าไงอ้วน รอพ่อมันนะคะ มาช้อปปิ้งเหรอ มาช้อปปิ้งเหรอคะ อันนี้มี station เปลี่ยนแพมเพิร์สลูกฟรีนะคะ หนูเมื่อกี้แตก มีแพมเพิร์สให้ แพมเพิร์สฟรีวาฟรี แล้วก็แป้ง แต่ยังไม่มีแพมเพิร์ส ฮัลโหล
ตอนนี้ก็เปลี่ยนสถานีมาที่ร้านสะดวกซื้อแล้วนะคะ
Yes.
เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
How many?
Two.
And one for later?
No, just two. ทีเลย เอ
<laughs>
อ
Like, no, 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 no.
But
No, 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 no.
<laughs> no, but
แกแล้วแฟนฉันมันล้อเลียนฉันว่า
no, but still
ไม่ไม่ไม่เอาแค่สองชิ้นแค่สองชิ้นแต่ ไม่ยอม
oh, that's it.
เอาถุงกลับไง
สามชิ้นนะจ๊ะ
ยังเปิดรอเอาชิ้นที่สามอยู่
ดูสตรอเบอรี่ก่อนที่ฉันโปรดปราน
กวนตีนมาก
สตรอเบอรี่ อ๋อ ยังแพงอยู่เลย แกมีมะเฟืองด้วย มะเฟือง 2.99 I don't know เธอมาให้ฉัน smell ทำไม
Try.
มันราคา50 กรัม ขายแพงมากเลย 3 ยูโร 4 4 2 8 32 ประมาณ100กว่าบาท 120 110กว่าบาท แพงอ่ะ มีอะไรขายอีก ไปแอสพารากันไว้
Looks like IKEA.
นี่ คูนิฟ่าเรียกคูนิฟ่า
เขาเรียกคูนิฟ่าฉันก็เรียกแต่คูนิว่าคูนิว่า
มิกดูไบช็อกโกแลต
Yes.
เออ อะไรก็ไม่รู้
อ๋อมีอันเล็กกับอันใหญ่เหรอ เหมือนกัน
And this pomegranate molasses.
ของสดมีอะไรบ้าง มีถั่วนะคะ ถั่ว 2.49 มีมะม่วงเม็กซิโกใช่ไหม Babe, what is where you from? Brazil? Brazil. Brazilian?
Yes.
Brazil, Brazil.
Brazil.
บายมีโจ๊กนมกเนโอ้ยบางทีชอบมาจกดักฉันอะ บางทีชอบมาจกดักฉันก็จกดักมัน มี ready to eat นะคะ กินได้เลย3 ยูโรกว่า นี่ healthy มาซาลงสลัด I almost finished my salad, but still have one.
Maybe you want to try carrots, snack carrot. Baby snack, yeah, you never eat it. Maybe you like it. Carotini. Already peel, skin and everything. Just
กินเลย เออ เป็น snack
love it, love it.
ฉันจะฟันมาฟันฉันจะไหวไหมอุ้ยแกน้ำมะพร้าวตั้ง2
Love it.
ยูโรอยากกินอ่ะแต่ไม่ได้แพงเกิน
You go first.
มีผักด้วย แกแล้วเขาทำ shelf สูงมาก แทบจะเอาไม่ถึงอ่ะ เกิดมาตัวเตี้ยเนาะ อันนี้กาแฟนะคะ 75 เซน
It's not voll.
มีนมมีนมมีนม น้ำผลไม้ แล้วก็มีพวก fruit shot
แล้วก็มาที่โซนขายของเอเชียค่ะ
Asian Station คือ น้ำตาล มะพร้าว ใช่ไหมวะ
Also this one, huh?
1 ยูโร 68 What?
Have curry paste.
This one more cheaper than that or here? แอลกอฮอล์ฟรีนะคะ แกเยอะมาก อยากกินแต่ไม่อยากเมาเดี๋ยวเลือกเลย
One hour later.
นี่เราก็ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้ว มายาก็หลับ sleepy เลย แล้วก็มีของอยู่ข้างล่าง อันนี้แฟนไปซื้อซิการ์นะคะ ข้ามถนน ก็ยืนรอเขา ร้อนเวอร์ 27 องศาจะร้อนมากแดดเปรี้ยงเวอร์ ไปที่ไหนคะเนี่ย Where you go?
We go to my friend's house, drink some wine.
กินไวน์จะกินไวน์แบบฟรีแอลกอฮอล์นะคะ มีกินพายแอปเปิลแอปเปิลไวน์ ไปชมรมฟันดาบ วันนี้มันก็จะไปปาร์ตี้อยู่นั่นไม่กลับบ้าน ใช่ไหม Not back home tonight, go party, right? Yes.
No party, celebrate.
Mommy. เออ ปาร์ตี้เทม celebrate นั่นแหละฉลองอ่ะ
In the night, go home and steal some table.
บ้านเมืองเขาสวยมากเลย แกมีปราสาทอยู่บนนั้นด้วย สวยมาก นี่มีปราสาทมีเขาสวยในนั้นด้วย พูดไม่ชัดนะพูดไม่รู้เรื่องนะ เหมือนในหนังปะเออ
วันนี้ขอจบคลิปวิดีโอก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปทานอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวชมปราสาทแล้วฉลองวันเกิดเราด้วย เย้